คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 เหตุผลที่เราควรหัดที่จะคิดบวก ท่านผู้ฟังครับ เมื่อกล่าวถึงความคิดในเชิงบวกแล้ว เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่อาจจะคิดว่ามันฟังดูง่าย แต่ก็เข้าใจดีครับว่าในบ่อยครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทว่าชีวิตของคนเรานี้มันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น มันมีอิทธิพลมาจากนิสัยใจคอของเราทั้งสิ้นครับ เพราะในหลายๆครั้ง เราก็มักที่จะเป็นไปตามแบบที่เราคิด และนี่แหละครับ ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมการที่เราเลือกที่จะคิดเชิงบวก และทัศนคติในแง่ดีนั้น จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และต่อจากนี้ผมก็ขอนำเอา10ทัศนคติที่เป็นประโยชน์ในการคิดเชิงบวก ที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทั้ง10ข้อนำมาให้ได้พิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ประโยชน์ของการคิดในเชิงบวกในข้อที่1 จิตใจหรือความคิดในเชิงบวกของเรานี้ ก็จะดึงดูดกิจกรรมในเชิงบวกให้มีตามมาด้วยครับ ประการแรกนั้น ถ้าเราได้ตัดสินใจที่จะกลายเป็นคนที่ดี เราก็จะสามารถทำในสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด หรือกฎแห่งการดึงดูดเพื่อประโยชน์ของตัวเรา หลักการสำคัญของกฎดึงดูดนี้ ก็คือมันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันให้เข้ามาหากันครับ เราก็ลองจินตนาการดูครับว่าหากว่าเราได้คิดบวกในการใช้ชีวิต แล้วจะมีสิ่งดีๆวิ่งเข้ามาหาเรามากแค่ไหนกันล่ะครับ ในข้อที่2ก็คือความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดี ก็เมื่อเราได้เลือกที่จะคิดบวก เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นคนมากมายที่มีคุณภาพ และก็เป็นคนที่คิดบวกเหมือนกันกับคุณ และเราก็จะเริ่มเพิกเฉยต่อสิ่งที่ไม่ดีของเขา และหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสร้างอะไรดีๆ มิตรภาพที่ดีๆ การคิดแบบนี้ ก็จะสามารถสร้างอะไรที่ดีๆ และบรรยากาศที่เป็นบวกรอบตัวของเราได้อีกมากมายครับ ในข้อที่3ทำให้ความประทับใจในครั้งแรกดีขึ้น ก็ถ้าเราเป็นคนที่คิดบวกเป็นสำคัญ เราก็จะสร้างความประทับใจในครั้งแรกที่ดี คนก็มักจะประทับใจในบุคลิกที่เป็นมิตรของเราครับ และความประทับใจครั้งแรกที่ดี ก็อาจมีผลกระทบอย่างมาก ที่เป็นไปในทางที่ดี ต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตของเราครับ ข้อที่4 มีสุขภาพที่สดใส ความคิดในเชิงบวกของเรานั้น มันก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพของเราครับ แม้แต่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ในศาสตร์ต่างๆ ที่หลายๆแห่งก็ได้แสดงให้เห็นว่าคนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ ก็มีแนวโน้มที่จะทนทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้าน้อยมากๆครับ และในหลายๆกรณีนั้น คนที่คิดไม่ดีก็มักที่จะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต และแม้กระทั่งคำว่าการตาย ก็หมายความว่าบุคคลนั้นก็ไม่สบายใจ เพียงเปลี่ยนความคิดของเรา และเราก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราเองครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าการดูแลความคิดของเราก็คือการดูแลสุขภาพของเราด้วยครับ ข้อที่5 เป็นกุญแจที่นำไปสู่ความสำเร็จ และคนที่มีความคิดบวกก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มักที่จะคิดลบครับ ก็เมื่อเราจะใช้ความคิดบวกในชีวิตของเรา เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าความสำเร็จก็กลายเป็นเรื่องง่าย และก็ไม่ยากเท่าที่หลายคนคิดครับ ข้อที่ 6 ทำให้ไม่ต้องเครียดอีกแล้ว และสาเหตุหลักของความเครียด ส่วนหนึ่งก็คือความกังวลและความคิดในเชิงลบนี่แหละครับ และถ้าเราคิดถึงแต่เรื่องนี้ต่อไป เราก็จะรู้ว่าความเครียดมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ครับ แต่ทว่ามันก็กลับตรงกันข้าม มันก็จะทำให้เราหมดหนทางได้ครับ คนที่คิดบวกเขาก็จะเอาชนะความเครียดได้ง่าย และเมื่อเราทำได้ง่ายขึ้น เราก็จะเริ่มที่จะเพิ่มปริมาณของความคิดที่ดีๆ ความเครียด ก็จะค่อยๆออกจากชีวิตของเรา และหายไปในที่สุดครับ ข้อที่ 7 ความคิดในเชิงบวก และทัศนคติในแง่ดี ก็จะทำให้ทุกปัญหาของเรากลายเป็นโอกาส และการคิดลบมันก็สามารถทำให้คนตาบอดได้ ก็ถ้าเราได้เปลี่ยนความคิดของเราจากคนที่มีทัศนคติในแง่ลบๆ เปลี่ยนไปเป็นคนที่มีความคิดในเชิงบวก เราก็จะมองเห็นอะไรได้มากขึ้นครับ ก็อย่างเช่นขวดน้ำที่มีอยู่ครึ่งขวด เราก็จะเห็นว่าเพียงเติมมันไปอีกครึ่งหนึ่ง หรืออีกครึ่งหนึ่งก็เต็มแล้วมากกว่า เห็นมันอีกครึ่งหนึ่งก็หมดแล้ว เราจะเริ่มเห็นการแก้ปัญหา และก็จะเข้าใจว่าทุกปัญหามันก็เป็นโอกาสที่จะเติบโต ปัญหาทั้งหมดนั้นมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ และในที่สุด เราก็จะสามารถเข้าใจและเห็นทุกสิ่งเป็นโอกาสได้ครับ ในข้อที่ 8 เราจะสังเกตเห็นได้ถึงความปลื้มปิติของสิ่งดีๆในชีวิตของเรา ในบางครั้งคนบางคนก็เริ่มที่จะนึกถึงว่า เขาเป็นคนที่โชคดีแค่ไหนกัน ที่ได้มีชีวิตในแบบที่เขาเป็นอยู่นี้ แล้วพวกเขาก็คอยแต่ตำหนิติเตือน และก็ลืมขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตของเขา และก็อย่างที่บอกไว้ในข้างต้นนั่นแหละครับ ว่าสิ่งที่เหมือนกัน มันก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา ดังกฎของแรงดึงดูดที่ว่า หากว่าเราเปลี่ยนจากมองว่าชีวิตที่ผ่านมาให้อะไรกับเราบ้าง มากกว่าที่จะคอยหาเรื่องตำหนิ หรือมองหาสิ่งที่ไม่ดีที่ได้ผ่านมา การที่เรามองว่าเราได้อะไรจากเรื่องที่ผ่านมานั้น มันก็จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า และสามารถใช้ชีวิตของเราได้อย่างมีความสุข และรู้คุณค่าในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีครับ ในข้อที่ 9 การเพิ่มแรงจูงใจ ทัศนคติที่ดี ก็จะช่วยกระตุ้นแรงจูงใจของเรา และเราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและง่ายขึ้น การมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งก็เหมือนกับการติดปีกดีๆนี่แหละครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ 10 ความงามก็จะส่องแสงออกมาจากภายใน และการที่เรามีความคิดในเชิงบวกนี้ มันก็จะทำให้เราดูหล่อสวยขึ้น หรือก็คือทำให้เราดูดี ดูน่าเข้าหามากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ คนที่ยิ้มเป็นมิตรและมีความสุข มันก็เป็นแรงดึงดูดให้มีคนเข้าหาเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ และก็ด้วยทัศนคติและความคิดในเชิงบวกนี่แหละครับ ที่จะทำให้ความงดงามภายในใจของเราได้ส่องแสงและปรากฏออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นอีกด้วยครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มั่นคงในคุณงามความดี ได้เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตเราดี สุข รวย ทุกข์ หรือจน เกิดเรื่องมากมาย ก็เพราะเราได้ทำมา ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีเหตุบังเอิญทั้งสิ้น ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ากรรม นั้นก็แปลว่าการกระทำ และไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้ตามนั้น ทำดีก็ย่อมได้ดี ทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว เราสร้างทานช่วยเหลือสังคม จิตของเราก็ย่อมจะเป็นสุข ไม่ว่าจะจับต้องอะไรก็ทำให้เจริญรุ่งเรือง แม้ว่าในเวลาที่เรามีภัยต้องพบเจอกับอุปสรรค หลายคน ก็เกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็รอดมาได้ ก็เพราะว่าบุญที่เราได้เคยทำมานี่แหละครับ หากว่าเรารักษาศีลอยู่เป็นนิจ สุขภาพเราก็ดี ก็เพราะว่าเราไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่คิดที่จะทำร้ายทำลายใคร และแม้ที่เราเจ็บป่วยด้วยโรค ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราทำกันเองครับ ก็ย่อมมีผลมาจากการกิน การใช้ชีวิต ซึ่งก็ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และเราก็รักษาได้ ก็เพราะเข้าใจ และแม้เป็นโรคเวรโรคกรรม เรารู้ เราก็หมั่นสร้างบุญ หมั่นไปขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวรท่านก็ให้เมตตา ให้ถอนตัวจากโรคเวรโรคกรรม เราก็หมั่นทำสมาธิ หมั่นเจริญภาวนา จนมีสติ จนสามารถระลึกได้ คิดดี คิดชั่วออก เข้าใจที่มาของทุกข์ และหาทางที่จะดับทุกข์ เข้าใจเส้นทางที่สุข สงบ สว่าง เข้าใจโลก เข้าใจธรรม ให้ปัญญาธรรมนำทางชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะได้ลงมือทำกันทั้งสิ้นครับ ก็ไม่มีอำนาจอื่นมาดลบันดาล คนเราพอเมื่อทุกข์ คนเราเมื่อเจอเรื่องร้ายๆ ก็ถ้าไม่เข้าใจ ก็จะไปตีโพยตีพายโทษสิ่งอื่น หรือโทษคนอื่น โดยที่ไม่ย้อนกลับมามองถึงสิ่งที่ตนได้เคยทำมา บางคนบอกว่าสร้างบุญเท่าใดชีวิตก็ไม่เห็นว่าจะดีขึ้น ก็ต้องลองมองย้อนนับกลับไปครับว่าในเวลาที่เราทำชั่วกับเวลาที่เราได้ทำความดีนั้น เวลาไหนมันมีมากกว่ากัน ก็เปรียบเช่นกับหลุมที่มันลึกมันก็จำจะต้องใช้เวลาเท่านั้นครับ มันจะต้องใช้ความอดทนใช้ความเพียร ก็ถ้าไม่อยากให้ชีวิตต้องกลับไปเป็นเหมือนเก่าอีก หรือมันอาจจะหนักกว่าเก่าอีกก็ได้ครับถ้าเราได้ขุดหลุมลงไปให้มันลึกกว่าเดิม จนในท้ายที่สุดเราก็ไม่อาจที่จะมองหาทางที่จะปีนขึ้นไปปากหลุมได้อีกแล้ว ทุกสิ่งในโลกนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุบังเอิญทั้งสิ้นครับ มันก็ต้องมีเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นต้องมีปัจจัยมาสนับสนุนผล มันก็จึงได้เกิดขึ้นตามนั้น ในส่วนที่ว่าจะเร็วหรือช้าเพียงใดนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประโยชน์ หรือก็คือเจตนาในการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะทำกรรมนั้น เราทำกรรมนั้นกับใคร ทำบุญกับพระอริยเจ้า คนที่มีศีล คนที่ไม่มีคุณธรรมซึ่งก็ไล่ไปตามลำดับภูมิธรรมทำบุญกับผู้ที่มีศีลมากก็ได้บุญมาก ในทางตรงกันข้ามหากว่าเราทำชั่วกับคนที่มีศีลมากเราก็ย่อมที่จะได้บาปมากผลกรรมมันก็หนักมากตามไปด้วย กล่าวง่ายๆก็คือเราเจตนาแค่ไหน น้อยหรือมาก มันก็ไล่ไปตามระดับเจตนานั้น ซึ่งก็ต้องดูว่าเราพยายามมากแค่ไหนที่จะทำให้มันเกิดกรรมนั้นก็ไล่ไปตามความพยายามนั้นก็อย่างเช่นการฆ่ามดและการฆ่าช้างความพยายามมันก็ต่างกัน ผลกรรมมันก็ย่อมที่จะต่างกันด้วยครับ และก็ยังมีรายละเอียดอีกมากมายหลายประการที่ทำให้ผลกรรมนั้นได้ออกมาตามลำดับ ตามเวลาตามหน้าที่ของมันอีก และที่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันนั้นก็เพราะอยากที่จะให้ได้เข้าใจว่า ปลูกกล้วยก็ต้องได้กล้วย มันก็ไม่มีทางจะออกมาเป็นส้มหรือมะนาวได้ ฉะนั้นการที่เราได้หมั่นทำความดี ก็จึงขอยืนยันว่ามันก็จะต้องได้ดี แม้ว่าในวันนี้มันก็อาจจะยังลำบากก็จึงอยากที่จะขอให้อย่าเพิ่งท้อในการทำบุญเลยครับ ก็เพราะว่าบุญนั่นแหละครับที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้จริง ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำเอาไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่องคนเราที่เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญท่านผู้ฟังครับ การที่คนเราได้มาพบเจอกันนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญแต่อย่างใดเลยครับ แต่ทว่ามันก็อยู่ที่บุญหรือกรรมที่เคยได้ทำร่วมกันมา ก็เมื่อมีวาสนาต่อกัน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกร้อง ก็เมื่อถึงเวลาแล้ว ก็จะต้องมาเจอกันเองนั่นแหละครับ 1. ไม่ว่าเราจะได้พบเจอกับใคร เขาเหล่านั้นก็คือคนที่เราจะต้องได้พบเจออยู่แล้ว ก็ไม่มีใครที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา โดยเหตุผลที่ว่ามาเพราะความบังเอิญครับ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆขึ้นในชีวิตของเรา มันก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือร้าย ก็ไม่มีเรื่องใดที่จะบังเอิญ ก็เพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่อในอดีตชาติ 3. เรื่องราวต่างๆที่มันได้เกิดขึ้น เกิดขึ้นเมื่อไร ที่ไหน ในเวลาใด นั่นก็คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ไม่ควรที่จะเกิด ก็เพราะว่ามันจะต้องเกิดอยู่แล้ว ต่อให้เราเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัวก็ตาม เมื่อปัจจัยมันถึงพร้อม สิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดขึ้นในทันทีครับ 4. เมื่อปัจจัยจบ ก็ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าเอาแต่อาลัยอาวรณ์ ก็ขอให้เราได้รู้ไว้อยู่เสมอครับ ว่าเมื่อสุดมือสอย ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไป ต้องปล่อยมันไปให้ได้ครับ และก็ต้องกล้าที่จะเผชิญในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อผ่านมันไปแล้ว ก็ไม่แน่ครับว่า เรื่องดีๆ ก็อาจจะกำลังรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้ครับ และสุดท้าย 5. ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเราเคยได้ทำกรรมอะไรมาบ้าง และข้อนี้ล่ะครับที่สำคัญที่สุด ก็เพราะว่าคิดไปมันก็เปล่าประโยชน์ครับ เราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ นอกเสียจากว่าเราจะทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก็เท่านั้นเองครับ และเมื่อสิ้นวาสนาต่อกันแล้ว มันก็จำจะต้องจากกันไป ไม่ว่าจะรั้งอย่างไรก็ไม่อยู่ ดังนั้นในตอนที่เรายังไม่จากกัน ก็ลองถามกับตัวเองดูว่า เราได้ทำความดีต่อคนที่อยู่แวดล้อมเราไว้มากพอแล้วหรือยัง ก็เพราะเมื่อหมดสัญญากรรมแล้ว ไม่ว่าเราจะมีเงินหรือมีอำนาจล้นฟ้า ก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องกลับคืนมาได้ และก็ไม่อาจที่จะรู้ได้เลยครับว่า ในอีกกี่ภพกี่ชาติ ก็จึงจะได้กลับมาเจอกันอีก และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ให้ได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ